คลิปนี้เป็นสรุปเนื้อหาภาพรวมจากหนังสือเรื่อง แค่เข้าใจเราก็เข้าใจคนทั้งโลก หนังสือของสำนักพิมพ์อมรินทร์ครับ เขาบอกว่าจุดเริ่มต้นของการเกิดปัญหาเป็นเพราะเราไม่เข้าใจกัน เพียงแค่รู้จักและเข้าใจตัวเองให้ได้เสียก่อน แล้วโลกใบนี้จะสงบสุขขึ้นอีกเยอะ ถ้าอยากให้สังคมสงบสุข จงลงมือทำตั้งแต่วันนี้ มาดูกันก่อนครับ ว่าคุณรู้จักและเข้าใจตัวเองมากน้อยแค่ไหน ก่อนอื่นต้องเข้าใจว่ามนุษย์ทุกคนมีความแตกต่างกัน ไม่มีใครเหมือนกันเลย วิธีการเรียนรู้ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน คนบางคนเรียนรู้ผ่านการอ่าน บางคนเรียนรู้ผ่านการฟัง และบางคนเรียนรู้ผ่านการกระทำ ยกตัวอย่างเช่น แม่กับลูกสายเลือดเดียวกันแท้ๆ แต่ยังไม่เหมือนกันเลย หากเราเป็นแม่ที่เรียนรู้ผ่านการอ่าน พอเห็นลูกไม่อ่านหนังสือ เราก็ไปต่อว่าลูกว่าทำไมไม่อ่านหนังสือ ทั้งที่ลูกเรียนรู้ผ่านการลงมือทำ คราวนี้ลูกก็เลยถามแม่กลับว่า แล้วทำไมแม่ไม่ลงมือทำ ตัวอย่างนี้มันแสดงให้เห็นว่า แม่ไม่เข้าใจตัวเอง แล้วแม่ก็ไม่เข้าใจลูกด้วย หรือเด็กบางคนชอบฟัง แต่ไม่ชอบอ่าน เลยไปเปิด YouTube ฟัง พอทำอย่างนี้ก็ถูกแม่ดุ หาว่ามัวเล่นแต่อินเทอร์เน็ต ทั้งๆที่มันไม่ใช่เลย เด็กเขากำลังเรียนรู้ตามที่ตัวเองถนัดต่างหาก ดังนั้นเราจึงไม่สามารถมองว่าทำไมคนอื่นไม่เหมือนฉัน ทำไมคิดไม่เหมือนฉัน เลิกตัดสินคนอื่น เลิกคิดอยากไปแก้ไขคนอื่น เพราะที่จริงแล้ว มันต้องแก้จากตัวเราก่อนด้วยกันทั้งสิ้น ความทุกข์เป็นปัญหาใหญ่ของมนุษย์มาหลายพันปีแล้วครับ ไม่มีใครอยากจะทุกข์ทรมาน ทุกคนอยากมีความสุข มีความสมหวัง พออยากมีความสุข เราก็ออกไปแสวงหานั่น โน่น นี่ เพื่อสนองความต้องการของตัวเอง จนหลายครั้งมันไปเบียดเบียนคนอื่น จนทำให้เขาเกิดทุกข์ วิธีแก้เรื่องทุกข์มันง่ายมากครับ เพียงแค่เราเข้าใจตัวเอง เราก็จะรู้ว่าเหตุแห่งทุกข์มันมาจากตัวเราทั้งสิ้น ถ้าเข้าใจตัวเอง เชื่อไหมครับ ว่าเราจะทุกข์น้อยลงได้อย่างน้อยก็ครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว เท่านั้นยังไม่พอ เราจะเข้าใจคนอื่น เข้าใจโลก และก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างเลยครับ มันมีประโยคง่ายๆที่เราได้ยินกันมาตั้งแต่เกิด นั่นก็คือใจเขาใจเรา หมายความว่าอะไร มันหมายความว่าให้เข้าใจตัวเราก่อน อย่างเช่น ถ้าเราอยากได้ยินคำพูดดีๆ คนอื่นก็เหมือนกันครับ เขาก็อยากจะได้ยินคำพูดดีๆเหมือนกับเรา เวลาที่เราพูดออกไปไม่ทันระวังตัว บางคำมันอาจจะไม่ถูกใจเขา แต่ถึงจะระวังแล้ว มันก็ใช่ว่าจะถูกใจอีกเหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การที่เราเตือนใครสักคนด้วยเจตนาที่ดี ว่าถ้าคุณทำแบบนี้ เดี๋ยวชีวิตคุณอาจจะไม่ดีนะ แต่ถ้าเขารับความจริงไม่ได้ เพราะรู้สึกเสียหน้าที่เขาถูกเตือน หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ทั้งที่เราระมัดระวังคำพูดแล้ว หรือเขาอาจจะเติบโตมาในสังคมที่แตกต่างจากเรา พอเราไปเตือนเขา เขาก็อาจจะรู้สึกไม่พอใจขึ้นมาได้เช่นกัน แต่สุดท้ายก็อยู่ที่เจตนาว่าเราทำเพราะว่าหวังดีต่อเขาจริงๆ แค่ระวังการใช้คำพูด แต่ตรงนี้มันก็ต้องเข้าใจอีกว่า เราควบคุมไม่ได้ทั้งหมด เพราะว่าตัวเราเองก็ไม่มีวันรู้ใจคนอื่นโดยละเอียด สิ่งที่ดีที่สุด คือเราต้องรู้จักใจตัวเองก่อนครับ ทุกวันนี้มีน้อยคนที่จะบอกว่า แค่มีชีวิตอยู่ไปวันๆก็พอแล้ว เพราะว่าคนส่วนใหญ่แทบจะทุกคนเลยครับ พยายามวิ่งหาความสุขทั้งนั้น ทำงานก็อยากมีเงิน อยากมีความมั่นคงในชีวิต อยากมีความสุข หรืออาจจะเรียกว่ามีทุกข์น้อยก็ได้ แต่เชื่อไหมครับ ว่ายังมีวิธีที่จะมีความสุข หรือทุกข์น้อย นั่นก็คือการเข้าใจตัวเอง และรู้จักตัวเอง เพราะว่าความทุกข์กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันมาจากจิตใจของเราทั้งนั้นครับ ยกตัวอย่างครับ ถ้าเราเข้าใจนิสัยตัวเอง ว่าอ๋อ เราก็เป็นคนฟุ้งซ่าน เราเป็นคนชอบกังวล เราเป็นคนติดอยู่กับอนาคต หรือว่าเราไม่ละทิ้งอดีต ต้นเหตุของทุกข์มันมาจากนิสัยเหล่านี้แหละครับ ถ้าเป็นอยู่บ่อยๆ เราก็ต้องคอยเตือนตัวเองเวลาที่เป็นแบบนั้น ถ้าเราเตือนได้ รู้ตัวจริงๆ ความทุกข์มันจะน้อยลงทันที และความสุขก็จะเพิ่มมากขึ้นตามครับ จนบางทีเราไม่ต้องไปเหนื่อย ไปหานั่นนี่ที่คิดว่าจะมาช่วยให้ตัวเราเองมีความสุขเพิ่มมากขึ้น การหาเวลาอยู่กับตัวเองบ้างก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งเราทุกข์เพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่กับตัวเอง เราก็เลยไม่ค่อยเข้าใจตัวเอง บางครั้งขณะที่เราอยู่บ้านเงียบๆคนเดียวแท้ๆ มันก็เหมือนไม่ได้อยู่กับตัวเอง เพราะอะไรล่ะครับ เพราะเราไปอยู่กับความคิด ไปอยู่กับเรื่องอื่นในโทรศัพท์ ดังนั้นการที่คนเราจะอยู่กับตัวเองจริงๆ มันจึงน้อยมากในแต่ละวัน ธรรมชาติของเรามันอยู่กับตัวเองไม่ได้หรอกครับ อยู่แล้วมันทุกข์ ไม่มีความสุข เหมือนจิตเราพยายามดิ้นหาความสุขอยู่ตลอดเวลา บางคนอยู่นิ่งไม่ได้ หากอยู่นิ่งๆ จะรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า รู้สึกเสียเวลา ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นกับคนเราทุกวันนี้ มันเหมือนกับว่าเราดิ้นรนที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เพียงเพื่อจะยืนยันกับคนในสังคม ว่าเรายังมีตัวตนเท่านั้นเองครับ และนี่ก็เป็นสรุปโดยรวมของเนื้อหาในหนังสือเรื่อง แค่เข้าใจเราก็เข้าใจคนทั้งโลก ยังมีเนื้อหาที่น่าสนใจที่เป็นรายละเอียดอีกมากมาย ใครที่สนใจก็สามารถหามาอ่านเพิ่มเติมได้ครับ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจตัวเราเอง เข้าใจคนทั้งโลก และก็อยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขครับ ขอบคุณที่รับฟังตั้งแต่ต้นจนจบ ใครที่มีข้อคิดเห็นใดๆ สามารถคอมเมนต์ได้ เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตามประสบการณ์ชีวิตของแต่ละคนไปพร้อมกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และแบ่งปันคลิปวิดีโอนี้ เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ไปยังผู้อื่น รวมถึงเป็นกำลังใจในการสร้างผลงานชิ้นต่อไปด้วยครับ